ก็สวัสดีครับ อยู่ในช่องเฮียอู๋นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น AP นะครับ ซึ่งคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกของเราเลยนะครับ ที่ว่าเราจะมาปล่อยบทวิเคราะห์ของ AP ก็ AP เป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับอสังหาพวกคอนโดบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แบบง่ายๆ สั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะครับ ก็ AP ทำอสังหา แล้วก็ผลกระทบของอุตสาหกรรมผมมองว่า AP ในปีนี้ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ มันสูงก็เลยทำให้ดอกเบี้ยของเราต้องสูงตามเพื่อว่าไม่ให้เงินเรามันอ่อนค่านะครับ ก็ผมมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะเป็นผลกระทบทำให้ราคาต้นทุนของการก่อสร้างของ AP นั้นมันสูงขึ้นนะครับ ก็ต้นทุนสูงขึ้น ราคาขายก็ต้องสูงขึ้น พอราคาขายสูงขึ้น คนที่จะมาซื้อก็อาจจะมีลดลงนะครับ ก็อัปเดตโครงการ 6 โครงการของปีนี้นะครับ AP มี 6 ปล่อย 6 โครงการที่พร้อมอยู่ในปีนี้นะครับ ส่วนปีหน้ามี 17 โครงการที่เป็นโปรเจกต์นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ก็ไปตามในเว็บไซต์ของ AP ได้เลยนะครับ ส่วนทรงกราฟนะครับ ทรงกราฟเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูในคลิปนะครับ ทรงกราฟนี่จะเบรกแนวต้านเบรกแนวต้านทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็สามารถขึ้นไปได้ แต่ว่ายังไม่ผ่านไฮเดิมนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นทรงกราฟที่สวยนะครับ แล้วก็งบการเงินนะครับ ฟื้นตัวแต่ว่าอาจจะมีน้อยลงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย ก็เนื่องจากว่าเรื่องของภาษี เอ้ยไม่ใช่ เรื่องของดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าปัจจัยเอื้อของปีหน้าน่าจะเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐที่ว่าจะลดภาษีอากรสำหรับที่ดิน 15% นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ อย่าลืมติดตามเพื่อจะตามหุ้นต่อไป หรือว่าถ้าอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็วิเคราะห์ได้เลยนะครับ ก็สรุปนะครับ AP นะครับ ได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยธนาคารกลาง แล้วก็อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องโควิดนะครับ โควิดก็เราก็อย่างที่เห็นกันมันฟื้นตัวจากปีที่แล้วนะครับ ก็ทำให้กำลังซื้อมากขึ้น แต่ว่ามันตัดกับดอกเบี้ยอะไรนะครับ ก็ 17 โครงการปีหน้านะครับ รอดูนะครับ กราฟสวยเบรกแนวต้านแล้วก็ย่อลงมาแต่ว่ายังไม่ทะลุนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ กำไรก็ฟื้นตัวจากปีที่แล้วนะครับ ก็มีกำไรมากขึ้นนะครับ ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือตากล้องมีอะไรจะถามไหมครับ
ไม่มีฮะ ตอนนี้หนาวสั่น สด
ครับผม ก็อยากให้ฝากหุ้นตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ